เฮ้ยไม่มึงบ้าแล้วไหนชนตรงไหน
เนี่ยเมื่อกี้ผมขูดอย่างนี้ไปเลยเนี่ย
ใช่หรอแค่นี้มัน อุ้ยถ้าแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกรอยถลอกนิดเดียวเอง ไม่เป็นไรหรอกมึงไม่เป็นไรก็ดีแล้ว มึงก็ต้อง
เยอะ
ดูแม่ง
ไม่พี่เนมผมอยากรับผิดชอบด้วยแหละพี่
มันแพงอย่างเงี้ยไม่ต้องหรอก
ไหวเหรอไอ้ที่มันไม่ไหวหรอกคอมมึง30เครื่องยังได้หรือเปล่าคันเนี้ยมึงดูเท่าไหร่
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมใครไม่เกิดแต่จอนจะเกิดนะครับก็คือวันนี้ทุกคนรู้ไหมครับเห็นรถหรูๆนี้ปะ เนี่ย ฟังดู รถพี่เนม MNJ วันนี้แกมาบุกบ้านผมแล้วผมเนี่ยผมกับไอ้บังเนี่ยมันคิดอะไรดีๆออกรู้ปะบัง
กูไม่เกี่ยวกูแค่ตากล้องเฉย
เอา เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ก็คือวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะแกล้งพี่เนม MJ นะครับทุกคนเห็นคันนี้ปะคือผมคิดแผนดีๆกับไอ้บังออกอะ จะเอาคันนี้ไปชนรถพี่เนมโอ้โหพอชแต่แกล้งว่าชนไม่โดนอะไร
ไม่ คือมึงชนเลยเหรอ
แต่ว่าไม่โดนแค่แบบแกล้งว่าแบบทำเป็นขับรถชนมันมืดอะไรเงี้ยเดี๋ยวพาไปดูรถก่อนเฮียรถอย่างหรูอะดูดิเฮ้ยคนดูครับเห็นน้องๆถามกันมาว่าพี่จอนครับอยากได้ตั้งค่าซื้อที่ไหนพี่จอนครับอยากซื้อตั้งค่าขอซื้อหน่อยพี่สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับตอนนี้จะเกิดช็อปเว็บของพี่จอนเองได้เปิดแล้วนะครับคนดูมีตั้งค่าทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ
iOS Android หรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับแถมระบบของเว็บเนี่ยก็จะเป็นระบบ auto นะครับคนดูก็คือเราซื้อตั้งค่าไปเนี่ยเราจะได้ตั้งค่าเลยนะครับไม่ต้องรอพี่ตอบบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนพี่ให้คนไป test มาเยอะมากพี่จอนเนี่ยตั้งใจทำมากๆนะครับอย่าลืมไปซื้อกันด้วยใครที่สนใจนะครับอยากได้ตั้งค่านะครับก็สามารถไปซื้อได้เลยนะครับลิงก์เว็บเนี่ยอยู่ข้างล่างคลิปนี้เลยนะ กูเห็นปะวะเนี่ยเขาเห็นปะวะ
เห็นเนาะ คือโลโก้คือโลโก้เด็ดเลยอะ
บัง
เฮ้ย
เอาไฟป่ะเอาไฟป่ะ
เฮ้ยได้เห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยมึงนั่งอย่างนี้เลยเหรอ
เท่ป่ะบังเท่ป่ะ รถผมเองเข้าไหม รถผมเข้าไหม ชิวๆไม่คิดอะไรอยู่เดี๋ยวขอรีวิวรอบคันหน่อย
อันนี้รุ่นอะไรรุ่นอะไร
Porsche
รุ่น
911
อ่า
แม่งไม่รู้กูไม่รู้อุ้ยแต่คันนี้หลายล้านนะ
แต่ อันนี้รุ่นอะไรนะ
Porsche 911
อันเนี้ย
Ford Ranger Raptor ดุดันไม่เกรงใจใครก็คือแผนของผมเนี่ยจะทำเป็นขับรถมาชนนะครับคนดูว่า
โอเค
work ป่ะไอ้บังว่า work ป่ะแผนเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันน่าจะ work นะ
ใช่ป่ะ
แต่กูถ่ายคลิปไปเฉยนะกูไม่เกี่ยวนะ
เกี่ยวมึงก็ร่วมด้วยกับกู
กู กูไม่เกี่ยว
เอาไงดีวะบัง โอเคคนดูตอนนี้ผมก็บอกพวกไอ้เจิดกับพี่เนมว่าตอนนี้ผมมาเซเว่นแล้วตอนขากลับเนี่ยรู้ไหมอะไร
อ่ะ
บัง
ก็อะไร
กูชนแม่งเลย
ใช่มันจะชนเลยเหรอ
เชี่ย จอดไว้หน้าบ้านเจอกูฟุยอ่ะ
แต่
ตุ้มหุยอ่ะ
ต้องแบบมึงจะทำให้สมจริงใช่ไหมมึงต้องเอารถมึงให้ล้มไป
ใช่เอารถ
คือมึงจะลงทุนเลยเหรอ
เอารถล้มเลย
รถแม่มึงจะเป็นรอยนะ
ไอ้เหี้ยแม่งไอสัตว์ขายได้ถึง 5,000 แล้วเปล่าโอ้โห แม่งรถอย่างเก่าไปเดี๋ยวรอใกล้ถึงบ้านเดี๋ยวค่อยถ่ายดูอีกทีนึง
จะเอาเลยเหรอ
เดี๋ยวมันก็ลงไปถ่ายเดี๋ยวถ่ายเลยแล้วก็ลงไปถ่าย อุ้ยจบ นะครับเอาละนะครับคนดูตอนนี้ก็ได้เริ่มแผนการเหี้ยๆของเราแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำรถล้มและให้ไอ้บังไปเรียกพี่เนมมา โอ้ยบัง เชี่ย ใช่บังไปเรียกพี่เนมมาดิ
พี่เนมพี่ไอจอนรถล้มอ่ะแล้วก็ชนรถพี่อ่ะ ใช่
เป็นไรเปล่า เฮ้ยเป็นไรไหมครับจอน มึงคืออะไรมึงล้มอะไร
ไม่ผมขับรถมาขูดรถพี่อ่ะ
เอ้า
มันมืดผมมองไม่เห็นอ่ะ
แล้วมึงเป็นอะไรปะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเลยผมมาแป๊บมานิดเดียวมาไม่แรง
เอ้ามึงล้มยังไงมึงไม่มีแผลอะไรเลย
ไม่พี่มันขูดอ่ะผมขอโทษใช่มันแพงเพราะว่าพี่รถพี่อ่ะ
ได้เหรอมึงไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร ผมขูดตรงเนี้ยเมื่อกี้ผมขูดเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย พี่ว่าพี่แน่เลยวะ เออจอน
มันเป็นไรป่าวะพี่มันเป็นไรป่าวะ
ไม่แล้วจะเลี้ยวเข้าบ้านแล้วมึงเลี้ยวยังไง
ไม่มันมืดผมไม่รู้ว่าพี่จอดไว้ตรงนี้มันมืดอ่ะผมก็ลืมตัวผมก็เลยขับมาขูดไปเลยอ่ะ ผมไม่รู้ไง
สีดำเหรอ
ใช่มันมืดพี่ผมมันมืดมากผมมองไม่เห็นอ่ะ
โอ้โห ท่านมองไม่เห็นเลย
มันไม่เห็นเลยผมมองไม่เห็นเลย
เพื่อนจอนมันก็เห็นอยู่
มันไม่เห็นมันมืด
ตาเป็นไรอ่ะ
มันมืดผมขอโทษ ผมไม่ตั้งใจเลยมันมืดเลย
ไม่เป็นไรหรอก
หมดเยอะป่ะวะพี่
โอ้ยแกก็แพงนะ
เออเจ้า หน้าจอนอ่ะมันชนรถพี่เนม
อะไรวะ
จอนชนรถพี่เนม
อะไรพี่เนม
ไม่น้องมันมองไม่เห็นเฉยๆมั้ง
กูขับรถชนรถพี่เนม
ไอ้เชี่ยจอมึงรู้ปะเนี่ยคันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อ้าว
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เฮ้ยจอน
แพงเหรอ
ไอ้เชี่ย
เท่าไหร่วะพี่
ไหนมึงชนตรงไหน
เชี่ยแล้วจอนมึง
โอ้แล้วมึงคว้าอย่างนี้เลยเนี่ย
ไม่โอ้ย
ซัดเข้ามาตรงไหนเนี่ย
ไม่มันขูดตรงนี้พี่มันเนี่ยเห็นป่ะพี่ เนี่ย เห็นปะ
เฮ้ยมึงไม่มึงบ้าแล้วไหนชนตรงไหน
เนี่ยเมื่อกี้ผมขูดอย่างนี้ไปเลยเนี่ย
เชี่ยละ
ใช่เหรอแค่นี้มัน อุ้ยถ้าแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกรอยถลอกนิดเดียวเอง ไม่เป็นไรหรอกมึงไม่เป็นไรก็ดีแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ขอโทษจริงๆพี่เนม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้จอนไอ้เชี่ยมึงโหขับไม่ดูเลยอะมึงเป็นคนอย่างเงี้ย
ไม่แต่ถ้ามันบุบก็บอกพี่เดี๋ยวพี่ไปซ่อมเองก็ได้ไม่เป็นไรหรอกมั้ง โหแล้วมึงขับอีท่าไหนวะ
เชี่ย
ผมก็มองไม่เห็นไอ้เจ็ดเป็นมึงมึงมองเห็นหน้ากูถามเลยอะมืดขนาดเนี้ย
เออ
อ่ะคือมึงจะโทษกู
เนี่ย
จะบอกว่ามึงพี่เนมจอดไม่ดีเหรอหรือมึงอะไร
ไม่คือจะบอกว่า
อ่ะกูก็จอดหน้าบ้านมึงนี่ไฟก็เบ้อเร่อเลยมึงจะโทษกู
ไม่เสาไฟไม่มีไฟมันมองยาก
มึ
โอ้โห
งไม่ต้องอ้างหรอกมึงก็แค่บอกว่ามึงชนแค่นั้นมึงก็มองไม่เห็น
รถคันตั้งใหญ่มึงยอมรับไปเถอะ
เออมึงก็แค่บอกมองไม่เห็นแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย มึงก็ต้อง
เย้
ดูแม่ง
ไม่พี่เนมผมอยากรับผิดชอบด้วยแหละพี่
มันแพงไม่ต้องหรอก
ไหวเหรอไอ้ที่มันไม่ไหวหรอกคอมมึง30เครื่องยังได้หรือเปล่าคันเนี้ยมึงดูเท่าไหร่ หลายล้านนะมึง
แล้วถ้าสมมติผมทำอย่างนี้ผมจ่ายเท่าไหร่เนี่ย
ด้วย
ผมทำอย่างนี้จ่ายเท่าไหร่ไอ้หยอกเล่นแหมไม่ได้ชนโต
กูว่าไม่ใช่
หยอกเล่นแหม โถพี่
กูว่าแล้วไอ้แค่แบบพี่ไม่ได้เจอแนวนี้นานแล้ว
ไม่คือคันมาตั้งใหญ่โถ
โหเรียบร้อยเลยกูแม่ง
โอ้ยอ่ะ
เราก็ใจป่าดิ
เออ
ใจป่านี่โอ้โหเตรียมซ่อมไว้เนี่ย
เอาจริงๆนะเว้ยเอาจริงๆเราพี่จากใจเลยคือคิดแค่ว่าแบบเออมึงไม่เป็นไรก็ดีละน้องไม่เป็นไรก็ดีละ
นี่ไงรักรักโ
นี่ไงเฮ้ยน้องชายน้องชายน้อง
และอย่างหนึ่ง
ต
ชาย
มันแพงจริงนะเว้ยมันแพงจริงไงเออแล้วมึงก็พี่ว่าพี่มีกับมึงพี่ว่าพี่ออกให้
จริง เชีย
นี่ไงนี่ไงโห
นี่นะครับคือมิตรภาพระหว่างพี่ชายกับน้องชายนะใช่ไหม
ไม่แต่เมื่อกี้ก็จะหวดมันอยู่เหมือนกันนะไอ้ยี่กูต้องตีนบอกมองไม่เห็นอะเฮียคำเนี้ยกูแบบไอ้เฮียบอกเหมือนมันจะโทษกูจอดรถไม่ดีอะเฮียขอโทษก็ขอโทษดิวะ
เออ คือพี่ดีไม่บอกคือแม่งบอกว่าเราบอกว่าแม่งไม่ผิดอ่ะคือไม่ได้บอกว่าพี่เนมาจอดรถตัวนี้แล้ว
เอา
เออไม่เหมือนเออแต่กูเคืองคำพูดนี้แหละไอ้เหี้ย
ผิดอ่ะ
กระโดนไงกระโดนก็ตอนนั้นแต่ก่อน2-3 ปีที่แล้วพี่เนมชอบทำผมไงนี่ไงกระโดนคืนไปบ้าง
อ๋อคือแค้น
คือแค้น
ไอ้ที่แต่คาใจจริง
แต่อันนี้โดนจริงนะกูไม่ได้ไม่พี่ผมไม่ได้ไอ้นี่อย่างนี้นานเลยเว้ยทุกคนแบบเขาเรียกว่าอะไรวะแบบผมไม่ได้โดนแกล้งนะผมก็หนีจากแก๊งนู้นมากูมาเจอแก๊งนี้อีกเหรอเนี่ย
เออ
โอ้มันก็ต้องโดนบ้างใช่ป่ะพังใช่ป่ะก็
ไอ้ที่เราประเด็นแม่งเล่นของใหญ่เลยนะอันนี้ของมีราคานะเนี่ยไม่ใช่แบบ
เพิ่งถ่ายคลิปไก่เจอเสร็จรีวิวรหัสมันเล่นผมแล้วอ่ะ
แพงซะด้วยแพงซะด้วยก็โอเคครับคนดูครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็ไม่ต้องฝากช่องพี่เนมหรอกครับดังกว่าผมเยอะนะครับ โอเคตอนนี้ ก็แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเจอกันคลิปต่อไป
เดี๋ยวผมบอก